มายแอนนัท
เฮ้ย โอ้ ตกลงมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันเขาวงกตนี่นะ ว่าแต่ ว้ายพยาบาล เว้ย แล้วบันนี่อยู่ไหนเนี่ยทำไมรอบนี้ชายก็ตกมาคนเดียวเลยนะ ว้าย โอ้ย
ชายเกิลนี่บันนี่เอง
ไหนล่ะบันนี่บันนี่อยู่ไหน
ปึ๊บ หายตัว
เออ อย่าบอกนะ
บันนี่อยู่ดีอยู่ข้างหลังชายเกิล
ว้าย
นี่เด
นี่แน่ตายซะเถอะตายซะเถอะตายซะเถอะ
้
อย่าบอกนะว่า
บันนี่ไม่เจ็บหรอก
เธอเป็นผีพยาบาลนะ
ถูกต้องชายเกิลบันนี่เป็นผีพยาบาลวันนี้บันนี่จะมาไล่ล่าชายเกิลในเขาวงกตดูสิว่าชายเกิลจะหนีรอดหรือเปล่า
โอ้ย
หายตัว
นี่แน่เฮ้ยหายตัวได้
อยู่หลังชายเกิลไง
เฮ้ย
ย่า
มาดูกันว่าชายก็จะจัดการบันนี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ยชายก็ว่าชายก็จัดการไม่ได้แล้วหนีเขาเข้าวงกตดีกว่า
นี่แน่ นี่แน่ ไม่รอดชายเกิลว้าว
เฮ้ย
ชายเกิลอยู่ไหน ชายเกิลเธออยู่ไหน มานี่เดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอเป็นผีพยาบาลจริงๆใช่ไหมน่ะเธอไม่มีทางจับ
หนีมานี่เจอชายเกิลแล้ว
ว้ายจริงเหรอ
ย่า
ว้าย
ชายเกิลมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เธอเจอฉันแล้วเหรอ
เจอชายเกิลเรียบร้อยแล้วเอ๊ะหายไปไหนแล้วเนี่ย
เจ้าผีพยาบาลบันนี
วิ่งไวมากเลย่แฮะ
ถ้าบันนี่เป็นผีพยาบาลแบบนี้ชัยก็ว่าชัยก็ชนะแน่ๆเลยน่ะ
ทำไมอะชายเกิลทำไมมั่นใจอย่างนั้น
บันนี่หายชายก็ไม่เจอหรอก
ชายเกิลไปแอบไหนแล้วเนี่ยชายเกิลอยู่ไหน ชายเกิลอยู่ไหน
ชายก็ จะพาผีพยาบาลบันนี่หลงในเขาวงกตเอง
ชายเกิลเธออยู่ไหน
ชายก็ว่าชายก็จะต้องเป็น
อย่าให้บันนี่จับได้นะ
ผู้ชนะในเขาวงกตแน่นอน
อย่าให้บันนี่จับได้นะชายเกิลไม่รอดแน่
คอยดูละกัน ใครจะไม่รอดกันแน่
เจอเธอแล้ว
โอ้ยจริงเหรอเอ้ย
มาสิมาสิชายเกิลเธอมาสิเธอมาสิ
เอออยู่ไหนนะ ชายก็เตรียม RPG ไว้แล้วนี่แน
ฉันเห็นเธอ ฉันรู้ฉันเห็นเธอชายเกิล
่
ว้ายมัน
นี่แน่เอา
ตายคู่
อย่างน้อยฉันก็ไม่โดนผีพยาบาลบันนี่ฉีดยาแหละ
โอ้อดเลยบันนี่แพ้ตานี้ตาต่อไปชายเกิลเป็นนางพยาบาลบ้าง
ได้เลย รอบนี้ถึงตาชายเกิลแล่้ว
นี่แน นี่แน่ตีติด stun ตีติด stun
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าชายเกิลไล่บันนี่ไม่ได้หรอกว่าบันนี่จอม่กวน
นี่แน นี่แน
นี่แน่่ฮ่าติด stun ติด stun เป็นไงล่ะบันนี่ตีชายเกิลล่ะ
เออนี่แน่
อาจารย์
โอ
ไปถึงหอคอยก่อนชนะโอ้ชายเกิลเธอเอ้ยเธอไปดักหน้าฉันได้ยังไงเนี่ยบันนี่ต้องรีบไปให้ถึงเขาวงกตก่อนปั๊บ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 
้ ฮ่าฮ่าฮ่า มาสิมาส
ปั๊บิปั๊บ เฮ้ยปั๊บปั๊บชายเกิลเธอไล่ฉันไม่เจอหรอกว้าหนีดีกว่า
โอ้ ไหนแล้วเนี่ยบันนี่
ไม่บอกหรอกชายเกิลถ้าบอกชายเกิลก็หาเจอสิ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผีพยาบาลชายเกิลด้วย
พยาบาลชายเกิลล่าบันนี่ไม่ได้หรอก้
โอ บันนี่อยู่ไหนเนี่ย
บันนี่เห็นแวบๆเมื่อกี้
เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนมีใครเห็นบ้างไหม
โอ้หนีก่อน หนีหนีหนีว้ายทางตันทางตันให้ตายเถอะว้าย
ว้ายนี่ไง
หนีก่อนหนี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 
เอออยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยว้าย โอ้
ให้ตายเถอะ เฮ้ยชายเกิลอยู่ไหน
เอ๊ะหายไปไหนแล้วฮึบอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะทำไมไม่เห็นแล้วล่ะ
ไม่เจอบันดี้หรอก ไม่เจอบันดี้หรอกว้าบันดี้วิ่งย้อน
ว้าว
เดิบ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 
อยู่ไหนได้อยู่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วว้าโอ้
นี่
อุ้ย
อย่าบันดี้จัดการแล้ว1-1เท่ากันบันดี้ชนะว้า
บันนี่ โอ้ยรอบนี้เธอจัดการฉันฉันหลุดจากการเป็นผีพยาบาลเลยนะอุตส่าห์เจอตัวแล้วแท้ๆ
ฉันก็ไม่ชนะบันดี้หรอกว้าวตาต่อไปบันนี่เป็นคนไล่บ้าง ไหนอะชายเกิลไหนบอกจะให้บันนี่เป็นบ้างไงรอบนี้ให้ตายเถอะชายเกิลออกมาเลยนะ เอ๊ะ
บันนี่ฉันอยู่นี่
ชายเกิลอยู่ไหน
เธอหันหลังมาส
ชายเกิลออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาหันหลัง
ิ บันนี่นั่นไม่ใช่ฉัน
เอ้าแล้วนี่ตัวอะไรอะชายเกิล นี่มันนางพยาบาลนี่
เฮ้ยมันหายตัวแล้วบันนี่บันนี่เธอโดนจัดการแล้วว้ายเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเข้าเขาวงกตเองเฮ้ยมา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 บันนี่เว้ยเธอต้องรอด
นี่มันนางพยาบาลตัวจริงนี่ชายเกิล
ว้ายโอ้ยฉันพาเธอมาไม่ได้ ว้าวบันนี่นางพยาบาลตัวจริงมันโหดกว่าตอนเราเป็นพยาบาลกันเองอีก
ให้ตายแต่ชายเกิลบันนี่ฟื้นแล้วชายเกิลอยู่ไหนหนีไปเร็ว
ชายก็อยู่ในเขาวงกตเมื่อกี้ชายก็จะช่วยบันนี่แล้วแต่ว่าชายก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้มันน่ากลัวมากเลยชายเกิลทั้ง3ตัวมันไล่ล่าเราเลยตอนนี้ชายเกิลบันนี่จะใกล้ถึงหอคอยแล้วชายเกิลอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมบันนี่เธอไปหอคอยไวจังน่ะ
บันนี่วิ่งบนสันกำแพงนะเฮ้อ
เฮ้ยสันกำแพงใช่ที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือเปล่า
ที่เดียวกันเลยอยู่ใกล้ๆกันนะชายเกิลให้ตายเถอะทุย
<laughs>
มุกอะไรของชายเกิลเนี่ยบันนี่เกือบตามไม่ทันนะเนี่ย
โอ้ยชายก็กำลังหาทางไปหอคอยอยู่ เธอเห็นมันสามตัวเลยใช่ไหมน่ะ
เห็น3ตัวเลยชายเกิลบันนี่ถึงหอคอยแล้วชายเกิลเร็วเร็วรีบมาเดี๋ยวบันนี่ช่วยจัดการให้
เอ้ยชายก็ว่าชายก็ใกล้แล้ว
เฮ้ย มันไม่ใช่แค่3ตัวชายเกิลมันมีหลายตัว
ชายก็ถึงแล้วเอ้ยชายก็กำลังขึ้นไปนะบันนี่
ชายเกิลมาเร็วเดี๋ยวบันนี่ช่วยยิงให้มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ว้ายเต็มเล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 ย
นี่แน่บันนี่จัดการได้หนึ่ง ยิงมันชายเกิลยิงมัน
ว้าวโอ้บันนี่ชายก็ปาระเบิดยาใส่ตอนนี้ชายก็กระเด็นกลับมาจุดเริ่มต้นนะบันนี่
ยิงปะเนี่ย
เธอยังรอดอยู่ไหม
ว้า วบันนี่โดนปายาชายเกิล ชายเกิลเธอเห็นฉันไหมเมื่อกี้
เห็นสิเธอบินมาเลยนะว้าว
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ว้ายมันหายตัวมาจัดการเรา
อยู่ไหน มันหายตัวไหม ว้า
ว้า ว เอาไม่นะเออ ไม่นะเออเอออ้าว โห ชายก็โดนพยาบาลรุมน่ะ เฮ้ยบันนี่
ดีนะบันนี่ปลอมตัวเป็นนางพยาบาลทัน ข่าวนี้บันนี่ไม่โดนจับฉีดยาแล้ว
ชาย ชายเกิลก็ด้วยชายเกิลแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนางพยาบาลโหดชายเกิลว่าชายเกิลต้องรอดแน่ๆ
เอ๊ะว่าแต่ชายเกิลอยู่ไหนเนี่ย
เออแล้วบันนี่เธออยู่ไหนนะไหนคือบันนี่นะ
ชายเกิลคือตัวไหนเนี่ย คนไหนคือชายเกิลนะ
ตายแล้ว
เอ๊ะบันนี่
เฮ้ย
บันนี่ตื่นเต้น คนไหนชายเกิลเนี่ยชายเกิลคนไหน
ว้าย
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยมันเดินกันหมดแล้ว
ฮะ บันนี่ชายก็ว่าชายก็จัดการผีพยาบาล
ไอ้ บันนี่ก็จัดการได้นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
อ้ายบัน
อ้าวบันนี่จัดการชายเกิลไปเหรอเมื่อกี้
บันนี่เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอุตส่าห์แฝงตัวเธอมาจัดการฉันเฉยเลยนะ
ฉีดยา ฉีดยา ชุบชีวิต ชุบชีวิต ชุบชีวิต
เออเออ
ตื่นเร็วชุบชีวิต
เฮ้ยฉันตื่นแล้วบันนี่ ว้าย
เดี๋ยวบันนี่ช่วยบันนี่ช่วยป้องกันชายเกิล นี่แน
โอ้
่ นี่บังอาจทำชายเกิลใช่ไหมนี่แน่
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ชายเกิล ฉันว่าชายเกิลวิ่งหนีเข้าไปในเขาวงกตเร็วเดี๋ยวบันนี่จัดการพวกนี้ให้
ว้ายเธอไม่น่ามาจัดการฉันก่อนเลยฉันอดแฝงตัวเป็นผีพยาบาลด้วยเลยนะ
บันนี่อดแฝงตัวเป็นพยาบาลแล้วชายเกิล โอ
เฮ้ย้หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วบันนี่เธอ
บันนี่โดนเคลี้ยงยาใส่บันนี่โดนเคลี้ยงยาใส่ชายเกิล
ปุ๊บว้ายเฮ้ยโอ้โอ้ อยู่ดีๆมันก็กระโดดลงมาในเขาวงกตมาหาฉันเลยนะ
ชายเกิล ถ้าอย่างนั้นบันนี่จะยิงระเบิดนิวเคลียร์ใส่มันให้หมดเลยนี่แน่ อ้าวบันนี่ตายคนเดียวเหรอ
โว้ ตายซับตายซ้อนฉันก็เพิ่งเกิดได้ใหม่ตายอีกแล้วนะ บันนี่
นี่ชายเกิล
ฉันมีแผน
ว่าไงฉันก็มีแผน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่รอบนี้ไม่ผิดตัวแน่นอน
ใช่เลยฉันจะตามชายเกิลไปติดๆว่าแต่แผนของเธอคืออะไรเหรอ
แผนของฉันใช่ไหมตอนนี้เราแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผีพยาบาลได้แล้วเราก็จัดการฉีดยาผีพยาบาลให้ครบทุกตัวเลย
นี่แน่ทำให้มันติด stun ทำให้มันติด stun
ฮ่าแค่นี้
นี่แน่ชี้ชายเกิล
นี่แน่
ฉันเอาฝั่งซ้ายเธอเอาฝั่งขวา
ใช่นี่แน่
นี่แน่
เราก็จัดการมันให้หมดทีนี้เราก็กลับบ้านได้แล้ว
นี่แน่เสร็จไปหนึ่ง ถูกต้องชายเกิลนี่แน่
นี่ สุดยอดไปเลย
จัดการให้หมด
นี่ ชายก็จัดการไปได้อีกหนึ่งนี่
เย้บันนี่จัดการหมดแล้วฝั่งนี้
อ่า
นี่แน่ทำให้ติด stun ซะทำให้ติด stun ซะนี่แน่ จัดการต่อนี่
แผนการของเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยบันนี่
สุดยอดมากเลยชายเกิล
แผนฉันนี่แบบสุดยอดทุกคนว่าชายเก้ากับบันนี่จะได้กลับบ้านหรือเปล่าคราวนี้น่ะ
แน่ นี่แน่
ว่าแต่ทำไมพยาบาลพวกนี้มันไม่เดินกันเลยนะบันนี่หรือว่ามันติดสตันกันอยู่
เฮ้ยมันเดินแล้วแล้วตัวไหนชายเกิลเนี่ยตัวนี้แน่นอนเลยตัวโกงนี่แน่
นี่ไงตัวนี้ เฮ้ยมันกำลังแทง นี่แน่เอา
นี่แน่ตัวโกง
ว้า
นี่แน่
ย
นี่แน่อ้าวชายเกิลอยู่ไหน
เออ ว้าย
นี่หลุด ว้ายไม่นะชายเกิล
บันนี่เธอจัด
แผนของเราเกือบจะสำเร็จแล้วอ้าวชายเกิลเธอมาอยู่นี่แล้วว้ายบันนี่โดนตี
เมื่อกี้เราจัดการกันเองไงแผนเราเลยไม่สำเร็จอีกแล้วนะ
ว้าย
นี่แน่หายตัว บันนี่ใช้ก็ว่าแล้วอุ้ยหายตัวอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเย้แน่ เอ๊ะชายก็ว่ามันเหลืออีกตัวเดียวแล้วแหละ
นี่แน่บันนี่จัดการได้แล้วในที่สุดเราก็ชนะแล้วเย้
เตรียมกลับบ้านกันเถอะบันนี่ว่าแต่กลับบ้านยังไงเหรอ
กันดีกว่าเอ้ย
เอ๊ะชายก็บินอยู่ดีชายก็ลอยนะบันนี่มันเกิดอะไรขึ้นว้าย
อะไรอะ ว้ายมีตัวสีแดง
ไงไม่นะเฮ้ยอยู่ไหนแล้ว อ้อโอ ชายก็ว่ามันต้องเลียนแบบชายเกิลแน่ๆเลยนะทำเป็นตัวสีแดงนะ